สวัสดีวันฝนตกค่ะ วันนี้ก็มาในธีมเด็กกรุงย้ายมาอยู่บ้านสวนนะคะ เนื่องจากโควิดเนาะ มันก็เลยทำให้ต้องปลีกวิเวกมาอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่ามินไม่ได้เป็นโควิดนะ มีผลตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเนาะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ได้ประมาณ2วันนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อใครชอบ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ฝนมันตกหนัก แล้วน้ำก็รั่วนะคะ ก็วุ่นวายกันใหญ่เลย มาดูกันค่ะว่าเย็นนี้จะกินอะไรนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งซื้อเนื้อไก่มานะคะ ก็ คิดว่าน่าจะทำผัดกะเพรานะคะ เพราะว่ามีเครื่องกะเพราอยู่ นั่นแหละค่ะ ไปเตรียมตัวกัน นี่นะคะ ก็มาเตรียมของมีหม้ออยู่ใบเดียวนะคะ ทั้งต้มผัดแกงทอดก็หม้อใบเดียวเนาะ ก็เตรียมตัวเด็ดผักเด็ดพริกนะคะ กะเพรานี่มิ้นชอบใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะทุกคน แต่สรุปนะคะก็คือป้าเอาแกงหน่อไม้มาให้นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำกะเพรา <laughs> ก็เอามาให้ดูเนาะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วนะคะ นี่ก็จุดเตาค่ะ มีแต่เตาแก๊สปิกนิกนะคะที่นี่ skill การจุดเตาจากเป็นศูนย์ตอนนี้คือเก่งมากแล้วนะทุกคน จุดเตาได้แบบไม่กลัวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทอดไข่กินกันเนาะ ครั้งแรกว่าจะทำผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกก็จะทำกะเพราไข่ดาว แต่ว่าสุดท้ายก็ได้พะแนง เอ้ยไม่ใช่พะแนง มันคืออะไรอ่ะ มันคือแกงหน่อไม้มากินนะคะ ก็เลยเก็บกะเพราใส่ตู้ น้ำฝนก็ยังหยดอยู่เลยนะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ มิ้นกินข้าวประมาณทุ่มกว่าๆนะ กินแบบบ้านๆอย่างนี้เลยนะทุกคน อันที่จริงมิ้นก็เคยมาอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆนะคะ ก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคน คือเราก็ชอบนะคะ อยู่บ้านสวนแบบนี้มันสงบดีเนาะ กินเสร็จแล้วก็เก็บกวาดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำกันนี่มาดูเลยห้องน้ำ <laughs> ที่เห็นแสงไม่ใช่แสงจากหลอดไฟนะทุกคน มันเป็นแสงจากสปอตไลท์ที่เขาใช้เซลลูล่า เอ้ย อะไรวะ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะคะ เข้ามาแล้วก็จะทักทายขี้เกียจนะคะ อันนั้นน่ะที่มินบอกว่าเขาใช้แสงจากโซลาร์เซลล์นะคะ มันก็จะสว่างตอนกลางคืนเนาะ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นโอ่งอย่างนี้นะคะ โอ่งรองน้ำนะ ไปดูกัน
เดี๋ยวนี้ก็จะอาบน้ำแล้วนะทุกคนจะบอกว่า เหมือนตัวเองลืมปิดน้ำมั้งเพราะว่าน้ำมันเต็มโอ่งเลยอะแล้วก็แบบ แต่ว่าไม่เห็นมันไหลออกมาแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนน้ำเต็มแล้วไหลออกมาพรวดอะไม่เห็นแบบว่ามันมีรอยน้ำอะโอ่งมันแห้ง ตายแล้วค่าน้ำเท่าไหร่วะเนี่ยเปิดมาตั้งแต่เมื่อวานแต่น้ำมันไม่ได้แรงเนาะ คิดซะว่ารดน้ำต้นไม้แล้วกันโอเคค่ะก็นั่นแหละตักน้ำอาบเอานะแล้วก็นั่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนอนเนาะ
ค่ะหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะก็มาเตรียมตัวจัดห้องนอนคืนนี้กันนะคะมาอยู่ได้2วันมันก็จัดอะไรไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะจัดข้างนอกมากกว่าเนาะ เนี่ยค่ะจะเห็นมันรกนิดนึงนะตรงโต๊ะคอมก็คือแบบบ๊ายบายเลยนะคะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาจัดใหม่เนาะ <laughs> รกจริงๆอะไม่
ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน ตกหนักมาก โอเค เดี๋ยวขอลงสกินแคร์ก่อนนะคะ วันนี้มินก็จะใช้ตัวนี้ นี่นะคะมาลง <laughs> ใช้ตัวนี้นะคะเยเพล ลดพวกรอยสิว ได้ไม่ถึง2 นาทีนะคะ ทุกคนก็ตกใหม่แล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะตกทั้งคืนเดี๋ยว ตอนนอนนะคะมินก็จะปิดแอร์นะเพราะว่าขี้หนาวนะคะเดี๋ยว
มันเป็นพื้นไม้นะทุกคนเพราะแบบแค่ทำมืออย่างเงี้ย มันก็สั่นแล้วนะคะ ก็ขออภัยที่ช่วงตอนนอนมันจะ อีรุงตุงรังมากค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าเป็นห้องนอนผู้หญิงเลย ก่อนหน้านี้พี่มินก็นอนที่นี่นะคะ เอาก่อนเดี๋ยว เอาไปสะบัดว้าย อุ้ยว่าจะสะบัดข้างนอกแล้ว ปูนะคะ รู้สึกว่าด้านนี้สวยกว่า ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วอุ้ยฉันทนเห็นความไม่เท่ากันของผ้าขนหนูไม่ได้ ขอจัดให้มันเท่ากัน ไม่กินนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมอน หมอนลายสวยไหม เดี๋ยวขอเทแอลกอฮอล์นะคะลงขวดใหม่ก่อน ไม่ใช่เติมก็พ่นสเปรย์ที่มือก่อนนะคะ ฉีดเข้าไปใน
เพื่อความปัง อันนี้คือมโนนะ ต้องถามแพทย์ก่อนนะคะว่าทำได้ไหมอันนี้คือมโน นะคะ หลังจากที่ นั่นแหละ พ่นก่อนจะเติมเข้าไปนะคะ
ก็ ฝนมันตกนะคะก็เลยคิดว่าจะนั่งตัดวิดีโอไปพลางๆวันนี้คงอัดวิดีโอส่งอาจารย์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเสียงฝนมันดังมากก็เดี๋ยวตัดวิดีโอกัน แล้วคืนนี้คืนไหม ไม่มีอะไรต้องทำแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบาย